ว้าวดอกบัวสวยจังเลย ว้าวสวยจังเลย <laughs> อุ๊ยเพิ่งนึกออกได้เราซื้อทุเรียนของโปรดมานี่นาไปกินดีกว่า ว้าวทุเรียนวันนี้จะกินให้ท้องแตกไปเลย ต้องอร่อยแน่ๆเลย อร่อยที่สุดเลยกรอบนอกนุ่มใน อร่อยที่สุดเลย โอ้ในที่สุดก็กินจนหมดจนได้ วันนี้กินทุเรียนซะเต็มที่เลย ฮ่ายสมแล้วที่อยากกินมานาน แต่ โอ๊ย ฉันปวดท้องจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยปวดเยอะขึ้นโอ๊ยโอ๊ยปวดมันท้องจะแตกเลยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วต้องรีบโทรคุณหมอให้มาดูอาการเราก่อน ฮัลโหลค่ะคุณหมอ ดูฉันหน่อยสิคะฉันปวดท้องมากเลยค่ะมันท้องจะแตกเลย ช่วยด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณยักษ์น้อยจินนี่ คุณเป็นยังไงบ้าง ดิฉันไม่รู้เป็นอะไรค่ะปวดเหมือนท้องจะแตก เอ๊ะนี่คุณกินทุเรียนเข้าไปเหรอคะกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าล่ะคุณถึงปวดท้องคุณกินทุเรียนเกินพอดีนี่เอง ใช่ค่ะดิฉันกินทุเรียนไปแค่ลูกหนึ่งเองเดียวนะคะ โอ๊ยคุณหมอโอ๊ยคุณหมอท้องจะแตกแล้ว ว้ายตายแล้วคุณยักษ์น้อยจินนี่กินทุเรียนจนท้องจะแตกเลยเหรอคะ เอาไงดีเอาไงดีถ้าท้องแตกมันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนโอ้ยคุณหมอท้องจะแตกแล้วโอ้ยคุณหมอ ท้องจะแตกแล้ว ท้องจะแตกแล้ว คุณหมอ ท้องฉันแตกแล้ว ทุเรียนเต็มไปหมดเลย เฮ้ยคุณหมอ ท้องฉันแตกไปทุเรียน ได้ค่ะคุณยักษ์น้อยจินนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวดิฉันน่ะจะเย็บท้องให้คุณเอง แต่คุณต้องสัญญาก่อนนะคะว่าคุณจะไม่กินทุเรียนเยอะเกินไปอีกแล้ว ถ้าดิฉันเย็บท้องให้คุณแล้วคุณยังกินทุเรียนเยอะแบบนี้อีกดิฉันจะไม่ช่วยแล้วนะคะ ค่ะดิฉันสัญญาว่าจะไม่กินทุเรียนเยอะเกินไปอีกแล้วฉันจะกินให้พอดี